สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เดียปานชีวาอีกครั้งนะคะ กับ Miracle Number ตัวเลขมหัศจรรย์ค่ะ หลายคนสงสัยใช่ไหมว่าวันนี้จะเป็นตัวเลขไหน อาจารย์จะนำเสนอ สอง ตัวเลขนี้ค่ะ เลข สอง และเลข เก้า ค่ะ คือดาวจันทร์และดาวพระเกตนะคะ ทั้ง สอง ตัวเลขนี้ค่ะ จะเป็นตัวเลขที่เหมาะสมกับผู้หญิงมากๆค่ะ เพราะจะเป็นตัวเลขที่ส่งเสริมความเป็นดาวจันทร์นั่นเอง มันจะมีการกระตุ้นให้เรามีเสน่ห์ทั้งการพูดคุย การแสดงท่วงท่าต่างๆ หรือว่าการแสดงความรัก การแสดงความสามารถ ดังนั้นเนี่ยผู้หญิงที่มีเลข เก้า กับ สอง อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ บ้านเลขที่หรือว่าสิ่งต่างๆ ที่เป็นตัวเลขที่จำเป็นกับชีวิตเราเนี่ยก็จะส่งเสริมให้เราเนี่ยเป็นที่ต้องตาต้องใจค่ะ มีเสน่ห์อยู่เสมอนะคะ รวมถึงเราจะมีความคิดสร้างสรรค์ มีแรงกระตุ้นในเรื่องของแรงบันดาลใจทำให้เรามีความสุขในการทำงาน แล้วก็มีความสุขในชีวิตความรักการดำเนินชีวิตด้วยค่ะ ดังนั้น สอง ตัวเลขนี้จึงเหมาะกับผู้หญิงมากๆค่ะ